สวัสดีค่ะมาพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเล่น Minecraft กันนะ Let's go โอเค Minecraft เราก็ได้ทำการสร้างของไปแล้วนะคะ สร้างบ้านปอมปอมปูลิน แต่จะเหมือนหรือไม่ เนาะก็ไม่เหมือนอะ <laughs> นี่นะคะปอมปอมปูลินน่ะเออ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 มากๆเลยนะคะ เนี่ย บ้านปอมปอมก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะอ่ะทำไมตรงนี้ เออช่างมันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยทำนี่นะคะ นี่อาจจะสูงไปนิดนึงเนาะแบบนี้เนาะแต่เดี๋ยวเราจะแก้ไขด้วยการเอา slab นั่นเอง slab สีอะไรเอา slab สีนี้ก็แล้วกันค่ะ แก้ไขด้วยการวาง slab แทนนะคะ นี่นะคะ นี่ ก็จะได้สูงดูสูงขึ้นมาหน่อยเนาะแบบนี้นะคะสำหรับตอนขึ้นนะ ตอนขึ้นก็จะให้ขึ้นทางนี้เอานะคะ มีแบบนี้เนาะเอาชิดตรงนี้ก็แล้วกัน นี่บ้านปอมๆของเรานั่นเองนะคะนี่อ๋อนี่นะคะ เนี่ยเราใส่ jetpack กับหัวมังกรเท่ เห็นไหมเท่ เราจะพาไปดูอย่างหนึ่งนะคะ ที่บ้านหลังเก่า ในที่สุดไหมครับก็มาสักทีใช่ไหมล่ะ ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ ก็ต้องขอโทษที่บ้านยังสร้างไม่เสร็จ และบ้านปอมปุริไม่ได้สร้างให้ดูนะคะ มีอะไรแปลกไปกรุณาสังเกตกันด้วยนะคะ ไม่มีอะไรแปลกไปใช่ไหมไม่มีอะไรแปลกไปใช่ไหมนี่ค่ะ นี่ปากมังกรขยับได้นะคะ นี่ นี่ วิธีการก็แค่ใช้บล็อก redstone กับนี่ค่ะ กับหัวมังกร เอาบล็อก redstone วางไว้ก็เอาหัวมังกรแปะเข้าไป ก็เสร็จค่ะ ง่ายไหมง่ายไหมเนาะง่าย ใช้บล็อก redstone ก็จบแล้วนะคะ เราก็ลองไปมั่วๆเนาะเราทำได้ด้วย ถ้าถามว่าเราชอบบ้านอันไหนนะ เราชอบบ้านปอมปอมปูลินอะเนี่ยเก๋ เก๋ใช่ไหมล่ะเนี่ย เวลาเราจะกินข้าว อาจจะขึ้นยากสักนิดหน่อยนะคะ โอ้ย อันนี้ก็แหลกจังเลย ไม่ค่ะภาคนี้ก็แหลกแหละวางไว้ วางไว้ วางผิดนะคะ แบบนี้ได้ปะตึ๊กตึ๊กโอ้ยโอ้ย ก็อาจจะแหลกไปนิดนึงนะคะ ขึ้นมาบนนี้เป็นเบาะดีไหมเป็นเบาะดีกว่านะคะ เราจะใช้ สลับ นี่นะคะเบาะสีขาว อู้แต่ <laughs> บ้านหลังนี้เปราะบางมากๆเลยนะคะ เราต้องระวังกันด้วยนะ บางเกินไปก็นะ นี่นะคะเดินมา อาจจะยังขึ้นไม่ได้แต่มานี่ ยังไม่ได้อีกปะโถ เราเปลี่ยนเป็น นี่แทนกันแล้วกันเนาะ สมมติว่าเป็นเบาะนี่ ตรงนี้ทิ้ง ขึ้นมาก็กดชิปนะคะ กดชิปก็กดย้อนแหละ เนาะ แล้วถ้าจะให้เหมือนจริงนะคะ ก็ต้อง ถ้านี่ใช้ได้นี่สุดยอดเลยนะคะเนี่ย แท็บดอเนี่ย โอ้ย แหลกมากๆเลยนะคะ เปิด แหลกค่ะ มันเป็นขบวนการแหลกนะมั้งนี่ แล้วก็ใช้วิธีนี้แทนสิคะ นี่ นอ เก๋ไหม แต่ตรงนี้จะวางไง อึ๊บ นอ ได้แล้ว โต๊ะกินข้าวของเราสวยมากๆเลย ตึ๊บ นี่นะคะ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็เดินขึ้นไปเลย เฮ้ย สวยเก๋เก๋ เก๋ดีนะคะ นี่ อ้าว มืดแล้ว รีวิวแป๊บเดียวมืด เฮ้ย เดี๋ยว เราจะทำแป้นเหยียบหน้าบ้านไว้ด้วยนะคะ ขี้เกียจเปิด ขี้เกียจปิด มันก็ต้องแบบนี้ นี่ ไม่ นอนไปเลย อาจจะเกี่ยวกับ Minecraft นะคะ คลิปนี้ นี่ เห็นไหมห้องครัวเรา เอายกพื้นสูงนิดนึงเนาะ อ่ะ สามอัน นี่ เห็นหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกเก็บน้ำเก็บอาหารของดิบอะไรไว้ในนี้นะคะ เนาะ บ้านอาจจะดูรกไปนิดหน่อย แต่ก็เป็นบ้านที่สวยดีเหมือนกันนะอีกครั้งหนึ่ง นี่ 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 ขั้นงานลานวัด ใครอยากทำก็ทำได้นะคะ อันนี้จะลงแมปให้โหลดอยู่เนาะ ก็อดทนรอเอาก็แล้วกันเนาะ อดทนเอานะคะ เราจะเร่งทำให้เสร็จสมบูรณ์ให้เร็วที่สุด นี่ จุด save บ้านของเราก็มีนะคะ แต่ไกลๆอาจจะไม่เห็น บ้านของคุณแตงโมเราก็ไม่รู้จะสร้างแบบไหนให้นะคะ ต้องรอให้เจ้าตัวมาสร้างเอง แต่ที่โรงเรียนก็ไม่ค่อยนั้นหรอก เราจะปรับแต่งให้เป็นบ้านสไตล์ของเราเองนะคะ โมเดิร์นนั่นเอง อยากให้สร้างบ้านอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เนาะ skin ก็ยังเป็น skin สตีฟ ก็ bug อะ ขนาดลบออกโหลดใหม่แล้วก็ยัง bug นะคะ bug มากๆเลยอะ เคเคเค คือเอือ น่าจะยังไม่เคยรีวิวให้ดูเนาะ สไลเดอร์เนี่ย ที่เราสร้างเองนะคะ ยังไม่เคยรีวิวใช่ปะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่า อันนี้เราจะไม่ตัดคลิปนะคะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วย ที่ไม่ได้สร้างให้ดู ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มาปอมปอมปูรินเราไม่ได้สร้างให้ดู ปื๊ดปื๊ด แบบนี้ นี่ น้ำเราเอาระดับเท่าคอนะคะ วางบล็อก2บล็อก วาง slab ด้านใต้ ก็ไม่ท่วมหัวเราแล้ว ก็อยู่ตรงระดับอกเลยนะคะ อยู่ที่บ้านปอมปอมก็แล้วกัน ถือดาบเอาไว้กันแหลกนะคะ โอ้ย หนึ่ง สอง โอ้ เก๋ดี เก๋ เก๋ เราชอบ เราชอบบ้านแบบนี้ เอาเป็นว่าเราจะไปเล่นเกมอื่นเนาะ เล่นอะไรดี ไลน์เพย์ก็นโยบายเหมือนเดิมนะคะ ใครอยากขอเป็นเพื่อนก็ขอได้นะคะ ส่งคำขอเป็นเพื่อนมาได้เลย เล่นไลน์เพย์สัก 2-3 นาที เราจะไลน์เพย์เยอะไปหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้กำลังสนุก มาเรามาที่นี่กันเลยดีกว่า ถ้าใครยังไม่รู้ก็จะบอกนะคะ ส่วนที่ใครรู้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ไทยควายอะไรเนี่ยค่ะ เข้าไปนะคะ มันจะเป็นแบบแหล่งที่คนเล่นทั่วประเทศอะไรประมาณนี้เนาะ ทั่วโลกเลย เขาจะโหลดมาเล่นแล้วเขาจะมาเจอกันที่นี่นะคะ ดูนะ เห็นไหม นี่นะคะ ชื่อเราเปลี่ยนจากมิวเป็น Mew GameCaster แล้วนะคะ นี่ ก็จะมีสัญชาติไทย มีเกาหลี มีอะไรบ้างเต็มเลย มีญี่ปุ่น มี เอาง่ายทุกสารทิศเลยนะคะ นี่ โอ้ย มานี่สิ มาออกกล้องหน่อย หัวใจเราก็จะถึง 300 แล้วนะคะ เนาะ ก็อย่าลืมส่งอะไรมาให้กันเยอะๆก็แล้วกัน โตโต้นี่เราเชื่อเลยสัญชาติไทย อ้าว ไม่ใช่เหรอ นึกว่าคนเล่นนะคะ เห็นไหมอังกฤษอะไรเต็มเลย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ไง เห็นไหม คนที่เป็นไทยเพิ่งเล่นก็มีนะคะ นี่เนาะแต่นี่อลังการจริงนะ เราได้แค่ปีกนางฟ้าดูเขาดิ เขาสุดยอดอลังการมากๆเลยนะคะ กลับบ้านกันดีกว่า <coughs> กลับเข้าบ้าน สถานะบ้านของเราก็ยังเหลือไม่มีเปลี่ยนนะคะ ขี้เกียจตกแต่งละไม่รู้จะตกแต่งอะไรดีนะคะ อาจจะเปลี่ยนโต๊ะกับเก้าอี้ตรงนี้นะคะ <coughs> ของมุกเล็กนี่ก็รู้หรู <coughs> เสียงอาจจะแหบเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ระวังเป็นหวัดนะคะ นี่ ชุดเราก็มีเยอะเหลือเกิน ดูนะคะ ผม นี่ เยอะค่ะ ของเยอะ ชุดดูนี่นะคะ เต็มเลย เต็มเลย ชุด ถ้าอยากได้ชุดสีดำก็เข้าไปในผู้เล่นมือใหม่นะคะ มันจะมีรองเท้ากับชุดสีดำให้นะคะเนาะ ก็ต้องใส่บ้างแล้ว แต่นี่นั่นนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่รองเท้าเรา ก็รองเท้าสีดำเหมือนเดิมนะคะ นี่ ของเราก็เยอะ เยอะไปหมดเลยโดยเฉพาะล็อกนี้ ถ้าอยากรีไซเคิลอะไรก็นี่เลยค่ะ มา เราจะมารีไซเคิล นี่ นี่นะคะ นี่ด้วย เอาหนึ่งอัน เอานี่ออกไปเลยเนาะ เราไม่ได้ใช้แล้ว ส่วน iPhone เอาไว้ก่อน เอานี่หนึ่งอัน รีไซเคิล7อัน 0 บาทหมดเลย คิดดูอีกที เก็บนี่ไว้นะคะ นี่ คิดดูอีกทีเก็บนี้เอาไว้ ที่เหลือก็ แว่น100เอาแว่นไปเลยก็ได้ แว่นเราไม่ใช้ นี่ได้ไหม ไม่นะคะ นี่เราจะมีพวกนี้ รีไซเคิลเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็จะเหลือของอย่างละหนึ่งอัน อ่ะ ออกกัน แบต55 อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อาจจะแบบ Minecraft อาจจะไม่ค่อยมาเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็นี่ถ้ามาในบ้านของเรานะคะ ชื่อของเราก็คือ Mew GameCaster เนี่ยนะคะ แล้วถ้ามาบ้านเราถูกก็จะเขียนว่าอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ ก็ขอเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แบบที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย กดไม่ได้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ